คือลายบ่คือกันเนาะบาด พอแล้วนี่ พอแล้วบ่ต้องไปใส่หลายดอก
มันมันตุ้มบ่ทอกนะครับเขาสิ
สร้างมันสร้างมันพอ
เดี๋ยวใส่
เดี๋ยวเอาต้นตีนตับแกมาปลูกคือเก่า เปลืองซื่อๆเสียเวลา เฮ็ดทางหลังพู้น
ถ้าหลังแล้วแล้ว
สั่ง สั่งเลี้ยงเฮ็ดแล้วล่ะบ่
อัน รอบนอกแล้วหมดแล้ว
แล้วเบิดแล้วบ่
ครับ
อันสั่งเลี้ยงมาเฮ็ดอีกบ่เนี่ย
จากเลี้ยงเขาสิมาแต่เหมือนแต่
อ๋อ
คุณยายา
อืม
เจ้าเลยท่าสีบ่
เรากันไปเขาเมียที่เขาเนี่ย
ไปท่าสีบ่สร้างป่า
เราบ่ได้จ้างทาสีเด้อเราจ้าง
สีก็ สีก็ไม่สีอันนั้นเนี่ย
เขาโป้โป้หัวน็อต
ก็โต
ขอบหน้าต่างน่ะขัดแหน่เด้อ พอแล้วนี่พอแล้วพอแล้ว เนี่ยทางหลังเนี่ยงาม อันทางหน้าจะไว้อิหยัง
มันบอกว่ามันเห็นไงตุ้มไงพวก
เออ
มันก็เลย
ใส่
เลยได้เสริมใส่กันอีก
ใส่อันไหนตุ้มไหนตุ้มพุ่น
เออเบิ่ง
ตุ้มเออตุ้ม
นี่
ข่อยมากตุ้มนั่นล่ะ
นั้น ตุ้มใหญ่
เออ
อันนี้มันใหญ่โพด
อันนี้มันน่ะบ่ซ้ำมันคนละทางบางมันเลยบ่คือกัน
เออ อันหนึงปั้นโบ๊ะ <laughs> เอาเอาเป็นศิลปะ เบิ่งเป็นศิลปะ
ศิลปินยังไม่สิ้นศิลปะ พยายามมาพันนะฮะ